สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่างนนท์ครับจากร้าน เอส คิว ครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการนะครับ การซ่อมนะครับ เป็นจอที่มากับรถ Nissan Navara นะครับ เอ็น พี สามร้อย นะครับ อาการก็คืออาเปิดไม่ติดนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวกับชุดบอร์ด ไอ โอ เหมือนเดิมครับ นะครับ อลองลองไปดูวิดีโอกันครับ อยู่กับ Nissan Navara นะครับ ตัวนี้นะครับ อาการนะครับ เปิดไม่ติด นะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ข้างล่างตรงนี้ชื่อรุ่นนี้ นี้ดีครับ ใครจะขายบอกผมนะผมซื้อตัวนี้นะครับเปิดไม่ติดครับ แกะตรงนี้ก่อนครับนะครับใช้ที่แกะนะครับแกะตรงนี้ ด้านข้างออกมานะ ผมก็ยังไม่เคยแกะผมก็ถามเขาเหมือนกัน แกะอย่างนี้ออกมานะครับ ปึ๊บแล้วก็ข้างนี้ แกะเหมือนกันนะครับ ตืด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 นะครับ จะมี น็อตอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่ เออหนึ่งสองสามหกตัวน็อตหกตัวนะครับ ก็ถอดน็อต นะครับ เอานี่ด้วยนะ แปดตัวเลยนะน็อต ถ้าเราดับสวิตช์นี่มัน มันคือมันจะดังอย่างนี้เหรอครับ หรือว่าต้อง
ใช่ครับ เป็นกุญแจมันเป็นไอ้นี่ไงไอ้อะไรอีโมไอ
อ๋อ อ๋อ อีโมใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ผมก็นึกว่าเป็นนาฬิกาต่างหากของพี่
แรกผมผมถามเขาว่าถ้าเปลี่ยนเป็น Pioneer ได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้ต้องไปใส่อะไรบล็อกบล็อก แคนบัสอะไรเนี่ย
ใช่ใช่ มันต้อง มันต้อง
เพราะว่าเป็นนิสสันไม่ได้
นิสสันมันต้องเพิ่มหลายอย่างอยู่นะ
ครับ
รุ่นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ เป็นรุ่นเดียวนี่แหละที่
เป็นรุ่นเดียวใช่ไหมพี่รุ่นอื่นไม่เป็นด้วย
ที่มัน ที่มันต้องมีตัวเนี้ย
พี่พี่ทำให้มันแบบเราไม่ต้องดึงเบรกมือได้ไหมอันนี้
ได้ได้เดี๋ยวทำให้ ฟอนต์ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นนะครับ ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ บี ที นะครับ เป็นโลโก้นิสสันนะครับ โอเค มาต่อไฟดูครับ ครับ เสียบปลั๊กแล้วครับ ไฟแดงติดนะครับ พัดลมดัง พัดลมหมุนครับ ครับ แต่หน้าจอไม่ทำงานครับ โอเค มาแกะซ่อมกันเลยครับ โอเคครับ ก็จะเป็น ครับ เปลี่ยนบอร์ด ไอ โอ เสร็จแล้วนะครับ เทสนะครับ เทสแผ่น แล้วก็ ยู เอส บี ครับ ตัวนี้มันเล่นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ได้ครับ อันนี้ยังไม่ต่อเบรกมือนะครับ โอเค เดี๋ยวจะลงกาวให้ลูกค้าด้วยครับ ครับ ก็เปลี่ยนบอร์ด ไอ โอ นะครับ ตัวนี้ครับ ประกอบลงรถครับ
รักคนมีคู่ ฉันรู้เป็นเพียงแค่ฝัน ดังเหมือนกระต่ายมา
<laughs> ถอดออกแล้ว
ฮัลโหล ครับผม เสียงอยู่เลย
โอเค ลองแผ่นนะครับ แผ่นหนังครับ เนี่ยครับ อันนี้คันนี้ปลดล็อก Parking Brake ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ลอง control พวงมาลัยดูครับ เปิด iPod นะครับ ยู เอส บี ไม่มีครับ เอส ดี ไมค์ไม่มีครับ อันนี้ วิดีโอ บลูทูธ แผ่นหนัง เพิ่มเสียงลดเสียงครับ นะครับ โอเค เป็นอันเรียบร้อย เสร็จสรรพเรียบร้อย ประกอบ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบอร์ด ไอ โอ เรียบร้อยนะครับสำหรับรถ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย นะครับ Kenwood รุ่น ดี เอ็น เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ บี ที นะครับ เป็นรุ่นปีใหม่นะครับ แล้วก็ เป็นจอจอ เอช ดี นะครับ ภาพชัดมาก แล้วก็เล่นไฟล์ต่างๆ พวก เอ็ม เค วี เอ็ม พี สี่ ได้นะครับ ซึ่งท่านใดที่อยากจะขายนะครับ แจ้งมาได้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ รุ่นนี้เพราะว่าเล่นดีมากนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ที่ จอเสียอยู่นะครับ ที่มากับนิสสันที่มากับ ดีแม็ก นะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ท่านใดอยากจะส่งซ่อมก็แจ้งมาทางนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ที่อยู่แล้วก็ส่งมาทางเคอรี่ก็ได้ครับ หรือว่าจะมาทำเองก็ได้ที่เอกชัยบางบอนนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ